สถานีนั่งงอตัว จุดประสงค์ เพื่อวัดความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลัง และบริเวณหลังส่วนล่าง วิธีการสอบ ให้ผู้เข้ารับการสอบถอดรองเท้าและถุงเท้า จากนั้นนั่งราบเหยียดขาตรง เข่าตึง เท้าชิดกัน ฝ่าเท้าทั้งสองข้างตั้งฉากกับพื้น และจรดแนบชิดกับที่ยันเท้าของเครื่องมือวัดความอ่อนตัว ท่าเตรียม ให้ผู้เข้ารับการสอบเหยียดแขนตรง คว่ำฝ่ามือทั้งสองวางบนเครื่องวัด ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างสัมผัสไม้วัดระยะ ผู้ช่วยมีหน้าที่ตรวจสอบผู้เข้ารับการสอบให้เข่าตึงและขาเหยียดตรง การปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติเมื่อได้รับสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ ผู้เข้ารับการสอบค่อยๆก้มตัวไปด้านหน้าให้มากที่สุด โดยมือทั้งสองข้างวางอยู่บนเครื่องวัด ปลายนิ้วทั้งสองสัมผัสไม้วัดระยะตลอดจนไม่สามารถก้มตัวต่อไปได้ และเข่าจะต้องเหยียดตรงตลอดเวลาจึงยุติการสอบ การบันทึกผล ทำการทดสอบได้สองครั้ง บันทึกคะแนนครั้งที่ดีที่สุด จากระยะที่ทำได้ โดยวัดจากเส้นดิ่งตรงปลายเท้ากับปลายนิ้วมือ คณะกรรมการตรวจสอบให้คะแนน น้อยกว่า หนึ่ง เซนติเมตร ไม่ผ่านเกณฑ์ การปฏิบัติที่ผิด และเจ้าหน้าที่จะไม่บันทึกผล หนึ่ง ใช้แรงเหวี่ยงในการโถมตัวเพื่อช่วยในการงอตัว สอง ฝ่าเท้าไม่แนบชิดกับที่ยันเท้าของเครื่องมือวัด สาม ดีดหรือใช้นิ้วไต่ไม้วัดระยะ สี่ เลื่อนมือไปทีละข้าง ห้า เข่างอไม่เหยียดตรง หากปฏิบัติผิดทั้งสองครั้ง ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ ผลการสอบพลศึกษา ถือความเห็นของหัวหน้าสถานีเป็นเด็ดขาด